สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับแอดมินเกมกับคอมพิวเตอร์ครบเซตครบชุดกันอีกเช่นเคยในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ได้อุปกรณ์ครบเซตเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการไล่สเปคแล้วก็รีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเซตนี้ชุดนี้ได้อะไรบ้างและเล่นเกมลื่นไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการ test เกมที่เพื่อนๆขอมากันเยอะเลยนั่นคือเกม Free Fire แต่ อี พี อื่นๆเดี๋ยวจะมาไล่ test เกมอื่นให้เพื่อนๆนะครับ แต่ว่า อี พี นี้ขอเป็น Free Fire ก่อนเนาะนะเดี๋ยวไปชมกันว่าได้สเปคอะไรนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่จะมาทำการไล่สเปคนั่นก็คือตัวนี้กับจอ ยี่สิบสอง นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ อ่าตัวนี้ได้เป็น Samsung อ่า ไอ พี เอส แล้วก็ได้เป็นขา Y นะครับ ตัวนี้ขา Y เป็นเขาเรียกว่าเป็นดีไซน์ใหม่นะของตัวจอใหม่ๆที่ออกมาถือว่าสวยเลยดีไซน์สวยค่อนข้างที่จะเรียบหรูอ่าแล้วก็เป็นจอ gaming ด้วยเพราะตัวนี้เป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ต่อมามาดูที่ตัวเคสนะตัวนี้จัดเป็นของ ไอ ที Sonus ตัวนี้ดีเลย เพราะว่ามีพัดลมเนี่ยด้านหน้าเนี่ยสามตัว ระบายอากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีกว่าตัวที่มีพัดลมน้อยๆนะ แต่ตัวนี้ก็จัดมาให้แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งตัว แล้วก็ sink ตัวนี้เป็น sink แต่งนะครับของ ไอ ที Sonus เลยนะแล้วก็สเปคด้านในเดี๋ยวเรามาไล่สเปคกันนะครับ ตัวนี้เป็น Core ห้า สามสี่เจ็ดศูนย์นะครับ แรม แปด จิก การ์ดจอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สอง จิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ เอส เอส ดี ตัวนี้ใช้เป็นของ King Max ค่อนข้างที่จะเสถียรนะ เท่าที่แอดมินเกมไล่สเปคมาหรือจัดสเปคมาเนี่ย King Max เสถียรถือว่าลงโปรแกรมต่างๆเนี่ยเสถียรเลยความเร็ววิ่งถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เมนบอร์ดก็ของอ่า Intel เอช หกสิบเอ็ด นะ ตัวนี้จะได้เป็นของเมนบอร์ดรับประกัน หนึ่ง ปีนะอุปกรณ์ในชิ้นส่วนก็ หนึ่งถึงสาม ปีตาม ตามชิ้นส่วนเลยนะ แล้วก็จะมี power supply ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้รับการ สอง ปีเช่นเดียวกัน อุปกรณ์ที่จัดแถมให้ก็ตามนี้เลยนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดหูฟังของ Nappo แผ่นรองเมาส์ตัวนี้ก็ได้เป็นของ Nappo เช่นเดียวกันนะ เป็นแบบสีเหลืองแผ่นใหญ่เออหูฟังก็ตัวนี้เลยมี sub bass แล้วก็มีไมค์อยู่ในตัวนะ ด้านนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะทำการจัดส่งให้เพื่อนๆด้วยนะครับ อุปกรณ์เต็มๆเลย มาโอเค เราไล่สเปคกันแบบคร่าวๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแล้ว ต่อไปเดี๋ยวจะไปลองอ่าประมาณว่า test preview เล่นเกมสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้ดูนะกับเกม Free Fire ในชุด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ไปดูกันว่าจะเล่นลื่นขนาดไหนกับจอตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าเป็น ไอ พี เอส ความ smooth จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เรามาอยู่กับตัวเกม Free Fire กันแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆอ่าเราจะตั้งค่าให้เพื่อนๆดูก่อนว่าตอนนี้เราตั้งค่าอะไรไว้นะกับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ด้านกราฟิกเนี่ยเราตั้งไว้ที่สูงเลยนะครับ ความสว่างเนี่ยสว่างมากแล้วก็เฟรมตัวนี้ตั้งสูงสุดนะ Shadow แล้วก็เปิดนะครับ ความคมชัดระดับสูงแล้วก็เปิดขั้นสูงไว้เลยนะ ตัวนี้ตัวเกมเราตั้งสุดนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ ตัวของเกม Loop นะครับ ว่าเราตั้งอะไรไว้นะ มาดูที่ระบบนะครับ แรมเนี่ยเราแชร์ไปสี่จิกนะนะเพราะว่าเป็นแรมแปดเราก็เลยแชร์ไปครึ่งหนึ่งส่วน ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้เป็นสี่แกนสี่ thread แล้วก็แชร์ไปสักครึ่งหนึ่งนั่นคือสอง สองแกนนะเพื่อที่จะให้เอาไว้ โปรแกรมเอาไว้รัน Windows แล้วก็ทำงานในส่วนอื่นนะแล้วก็มาเล่นในเกมเนี่ยครึ่งหนึ่งพอนะครับสำหรับความละเอียดเนี่ยเราตั้งสูงสุดเลยนั่นก็คือ Full เอช ดี นะ หนึ่งพันเก้าร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ส่วน ดี พี ไอ อันนี้สามารถปรับได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ เลย แต่ตอนนี้แอดมินเกมลองตั้งค่าอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ เรามาดูกันว่ามันจะลื่นไหมนะ โอเค เราเข้าโหมดที่ สี่สี่ เอาไว้นะครับ กับเกม Free Fire เดี๋ยวเราจะเปิดเฟรมไว้ว่าตอนนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ เฟรมวิ่งอยู่ที่ หกสิบ ห้าสิบเก้า ประมาณนี้ มา เราไปเล่นกันเลย แล้วเปิดเป็นแบบ full screen ไว้นะครับสำหรับชุดนี้นะเพื่อนๆสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่ามีสินค้าที่จะเตรียมทำการประกอบให้อุ้ยแป๊บเดียวเองอะมาแล้วอะ เออเฮ้ยโหลดแบบเร็วนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะ ชุดนี้สามารถที่จะสั่งกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเป็นชุด standard สามารถสั่งได้เรื่อยๆเลย แต่นะครับในบางจังหวะในบางเดือนหรือบางอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีของหมดกันได้นะครับ เพื่อนๆที่คนไหนที่สนใจเนี่ยสามารถทักมาคุยกันก่อน หรือว่าจองคิวกันไว้ได้เลยนะครับ กับชุดแบบนี้จริงๆแล้วตัวเคสสามารถเลือกได้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าอยากได้แบบไหนอ่ามีเคสหลายแบบให้เพื่อนๆเลือก ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถทักเข้าไปที่สอบถามทางเพจ iGame PCcom คอมพิวเตอร์ราคาถูกได้เลยนะ หรือทักมากันที่ทาง Channel YouTube ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้เจอเจอครับ โอ้โห ปืนไม่แรงเลย อุ้ยอุ้ยโอ้โห มันยิงเรา เลือดทำไมมันลดลดง่ายนะวะไอ้มินเบียร์ ของเรานี่จะตายเอาตายเอาเลยเนี่ย โอ้ยไปแล้ว ปืนมันแรงจังวะ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวมันวิ่งตามนะครับ เราต้องหนีตอนนี้ มันตามเรา โอเค เราต้องหนีก่อนครับ
เลือด
โอ้เก็บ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 ปืนเดี๋ยวปั๊มก่อน ตอนนี้เราได้เอมิเบียมาเป็น life coach ให้เรานะ อยู่ด้านหลังตอนนี้ ปกติเอมิเกมจะมันมาว่ะ อุ้ย ปืนแรงจังวะ
ปืนมันยิงรัวมัน ปืนมันแรงกว่า
อืม
ปืนแอดมินเกมไม่ได้ซื้ออ่ะใช้ปืนเดิมไม่แรง
โหโคตรโหดโคตรโหด ขอบอกเลยว่าซัมซุงทำมาดีมาก อ้าวชนะ จอซัมซุงทำมาดีมากเลยนะแอดมินเกมปกติจะเล่นของ Philips แล้วก็ แอล จี
เอล ซี
เออ แอล ซี คือมันเป็น ไอ พี เอส เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เช่นเดียวกัน แต่ว่าความรู้สึกของการที่เรา ยังไงอ่ะ เป็น feeling การเล่นน่ะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสเปคเนี่ย เราได้ Core ไอ ห้า ด้วย มันก็เลยทำให้ตัวจอ แล้วก็เฟรมที่ออกมาเนี่ยมัน smooth มาก เพราะปกติชุดที่เพื่อนๆสั่งกันอาจจะเป็นชุดชุด หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมันเป็น Core ไอ สาม เนาะ เออ แล้ว มันอาจจะดันกราฟิกได้ไม่เท่ากับตัว Core ไอ ห้า ซึ่งตัว Core ไอ ห้า เนี่ยมันเป็นสี่แกน มันก็เลยทำให้กราฟิกหรือการดันการ์ดจอเนี่ยทำได้เต็มที่มากๆเลย โอ้โห อ้าว เฮ้ย โดนครับ
โอ้ยโคตรแม่น เฮ้ยทิ้ง
โอ้โหยังโหด
เออโหสวยเติมเลือด
กดอะไรวะ กดอะไรครับ
กดห้า
อ่าห้านะครับ เขาบอกเลยว่าตอนนี้พื้นฐานนะ ขั้นพื้นฐานเลย แอดมินเกมจะจัดให้เป็น Core ไอ ห้า นะสำหรับชุดที่มีราคามากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จะจัดเป็นชุด Core ไอ ห้า ทุกชุดเลย เอ้ย อันนี้หมาเหรอ
มาแล้ว เก็บปืนมันเก็บปืนมัน
เก็บปืนใช่ไหม ลื่นนะ ปกติแอดมินเกมจะไม่อวย Free Fire ว่าลื่นหรือไม่ลื่น แต่แต่รอบนี้ขอขออวยนิดนึงว่า ความรู้สึกคือมันดีกว่าเดิม มันดีกว่าตัวที่เราจัดเป็นชุด Core ไอ สาม แต่ว่าเพื่อนๆที่สงสัยว่าเมื่อก่อนที่จัดชุด Core ไอ สาม เนี่ยมันไม่ลื่นเท่านี้เหรอครับ อ่า ตามงบนะ เพราะว่าชุด Core ไอ สาม เมื่อก่อนนี้ หรือว่าชุดก่อนหน้านี้มันในราคา เก้าพัน หนึ่งหมื่น เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเจ็บ เอาตายเลย
มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว เอ้ย
เออสวย
เล่นดีขึ้นนะเพื่อน ถ้าปรับมาเป็นเพิ่มงบนิดหน่อยเนี่ยบอกเลยว่าสเปค โอ้โห
โอ้โหเก็บสี่
เอาเรื่องครับ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ถ้าอัพสเปคขึ้นมาหน่อยนึงจากชุด เก้าพัน หรือหมื่นเดียวเนี่ย ขอบอกเลยว่า เพิ่มเงินอีกแค่ สามพัน เองนะ ได้ชุดแบบนี้จอ ไอ พี เอส ด้วย แล้วก็เป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ ซึ่ง เพิ่มงบหน่อยเดียวนะเพื่อนๆ แล้วก็ได้เคสที่สวยขึ้น จอสวย อุปกรณ์ก็เกรดดีขึ้นนะ การ์ดจอเป็น สอง จิก ดี ดี อาร์ ห้า ตัวนี้ยังจัด หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ให้เลย อยู่ในคลาสเดียวกันกับตัวชุด หมื่นห้าพัน แต่ชุด หมื่นห้าพัน ที่จัด หนึ่งศูนย์สามศูนย์ จะเป็นตัว Core ไอ สาม Gen เก้า เออ แต่พอเราลองมาเล่น ไอ สาม อ่า ตัว ไอ ห้า ตัว ไอ ห้า Gen สาม หรือ ไอ ห้า Gen สี่ เนี่ย แล้วก็บวกด้วยการ์ดจอตัวนี้ขอบอกเลยว่าเนี่ยได้ตามที่เพื่อนๆดูเลยนะ ความลื่นความ smooth เนี่ยได้ประมาณนี้เลย แล้วก็เล่นดีด้วยนะ เฮ้ย อุ๊ย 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 โห โดนลูกซอง จะ top form ซะหน่อย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย หูย เกือบตาย เอา ลุกละ ลุกละ โอ้โดนลุม โดนลุม โดนลุม ขอโทษ ขอโทษ อื้อหือ โอ้โห ไม่เหลือครับ เพราะว่าเลือดเราเหลือน้อย อ่า กับสเปคนี้บอกเลยว่า ปกติไม่ว้าวเลยนะ แอดมินเกมไม่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยว้าวเกี่ยวกับการ test เกมมากสักเท่าไหร่ แต่ขอบอกเลยว่าสเปคนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย รู้สึกว้าวขึ้นมา รู้สึกว้าวขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆที่สังเกตกับการที่แอดมินเกมรีวิวเกม Free Fire หรือว่าเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ย แอดมินเกมก็จะไม่อวย แล้วก็จะไม่ไม่พูดถึงในความ smooth ที่มากขนาดนี้ แต่รอบนี้ขอขอพูดในส่วนที่ความรู้สึกของแอดมินเกมเองนะ รู้สึกมัน smooth ขึ้น แล้วก็เล่นได้ลื่นขึ้น อ่า ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามกันจะรู้ว่าแอดมินเกมไม่เคยอวยของเลย ไม่เคยอวยว่ามันเล่นดีสเปคแรงเลยไม่เคยพูดประมาณนี้ แต่ขอรอบนี้ขอ แนะนำเพื่อนๆอย่างนี้เลยกว่าว่ามันรู้สึกดีขึ้น แต่ถามว่ามันแรงมากขนาดนั้นเลยไหมแรงเท่ากับชุด สามหมื่น สองหมื่น เลยไหม อันนี้บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ในส่วนของ หมื่นสามพัน แล้วก็ได้จอแบบนี้ เคสสวยๆแบบนี้ อุปกรณ์ก็หัดจัดให้ครบแบบนี้แอดมินเกมคิดว่ามัน smooth ในในระดับที่โอเคแล้ว เออ มันได้งบในราคา หมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยแล้วแบบ อ่ะ โอเค มันก็งบไม่สูงมาก ไม่เกิน หมื่นห้าพัน ด้วย แล้วก็ได้อุปกรณ์ครบเซตด้วย เออ แถมจอสวยด้วย อันนี้ก็เอาไว้ให้เพื่อนๆพิจารณากันนะครับ แต่คิดว่าค่อนข้างที่จะไปในทางดีเลยนะ เออ ไปในทางดี เอ้า ลืมซื้อปืน โอ้แย่เลยครับเพื่อนๆ นี่ด้วยขนาดที่จะตั้งค่าเป็น Full เอช ดี นะ หน้าคนหรือหรือภาพภาพกราฟิกโดยรวมเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดความละเอียดสูงด้วย เออ อุ้ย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 เต็มเลยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อือหือตายกลางอากาศ ค่อนข้างที่จะดี อันนี้อันนี้ออกแนวออกแนวถูกใจ เออ ถูกใจจริง รอบนี้ถูกใจมาก ด้วยสเปคที่จัด เพราะปกติจะโดดไปเล่นตัว ไอ สาม Gen เก้า เลย หรือไม่ก็ ไอ ห้า Gen สิบ เอ่อ ไอ ห้า Gen เก้า Gen สิบ อยู่ราวๆนี้นะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ก็คือมันลื่น อ่า เป็นสเปคที่เล่นแรงแล้วก็ลื่น ลื่นแบบนี้เลย ลื่นกว่านี้ด้วย เออ แต่พอมาจัดราคาที่ต่ำลงมา แต่กลายเป็นว่า เอ้า เล่นได้เหมือนกันนี่นา เออ ก็เลยแบบว่าอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆว่าถ้างบไม่เยอะเล่นแบบนี้ดีกว่านะ อนาคตเพิ่มได้ อนาคตเพิ่มแรมเพิ่มการ์ดจอ เพิ่มอะไรได้หลายๆอย่างนะ ชุดเริ่มต้นแบบนี้ หมื่นสามพัน กว่าบาท หมื่นสามพัน กว่าบาท เออ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ หรือว่าเป็นแนวทางในการจัดสเปคให้กับเพื่อนๆในการใช้งานนะ ในราคาที่ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ถือว่าหมื่นต้นๆ อันนี้ถือว่าเป็นหลักหมื่นต้นๆนะ ไม่เกินครึ่งเนี่ย หมื่นสามพัน เนี่ย อยู่ราวๆเนี่ย แล้วก็สเปคก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ครอบคลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี Mobile พับ จี Lite พับ จี Steam เล่นได้นะ เออ แต่ปรับตั้งค่าเนี่ยให้มันเหมาะสมกับตัวสเปคเครื่องนะครับ อาจจะเป็นตั้ง low หรือ very low ของ พับ จี Steam เลยนะ เออ ก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ สเปคนี้ยังเล่นได้อยู่นะ แต่เพื่อนๆถามว่าพี่ครับ ถ้ามันอยากจะปรับให้มันสูงมากกว่านี้ทำยังไง อันนี้แน่นอนเลยว่าอัพการ์ดจอ อัพ ซี พี ยู เพิ่มก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน สามารถเล่นได้ frame rate มากขึ้น อ่า ต้องพูดแบบนี้ เพราะปกติชุดนี้ก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นให้เพื่อนๆดูกันอีกสัก เอาให้จบแมตช์ไปเลยแล้วกัน ซื้อหมวกหน่อย สเปคเดี๋ยวเราไล่กันอีกหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้เป็น Core ห้า สามสี่เจ็ดศูนย์นะ แรมแปดจิกนะครับ แล้วก็การ์ดจอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เอส เอส ดี เนี่ย สองร้อยสี่สิบ ของ King Max เออแล้วก็ power supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้รับประกัน สอง ปีนะ อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยรับประกัน หนึ่งถึงสาม ปีทุกชิ้นเลยนะครับ โอ้โหเจ็บไปหนึ่งครับ มันวิ่งมาเต็มๆ โอ้ย โดนหัว เอาเรื่อง รอบนี้แอดมินเกมมาเล่นดีมากเลยบอกเลย เฮ้ยหลังมาหลังมา เอา โดนหลังตลอดเลยครับ ก่อนหน้านี้เล่นเล่นไม่ได้เท่านี้เลยนะ แต่พอรีวิวให้เพื่อนๆดูบ่อยๆ เริ่มเริ่มชิน <laughs> เริ่มชิน เริ่มเล่นได้แล้ว อันนี้ถือว่าเริ่มเล่นได้ไหมเพื่อนๆ อาจจะแค่พอเล่นเป็นนะ แต่บางคนเขาเก่งมากๆเลยนะ อุ้ย เรารอดไม่รอดแล้วโดนยิงแน่ๆ อ่ะ โอเคตาย ก็โอเคนะครับกับสเปคชุดนี้ เดี๋ยว มูฟให้เพื่อนๆดู นี่เราสดๆเลยเอาให้เห็นเลยว่าชุดนี้ไม่ได้มีการตัดต่อใดๆนะ ไม่ได้เอาเครื่องอื่นมาเทสให้เพื่อนๆ นะครับ เป็นสเปคนี้เลยตัวนี้เลยเล่นให้เพื่อนๆดูเลยนะ กับจอสวยๆแบบนี้เลยกับ Samsung อ่าแต่เป็นสเปคที่แรงเหมือนกันนะ แรงเหมือนกันกับตัวพวก เอ โอ ซี แอล จี เนี่ยเป็นสเปคเดียวกัน เฮิร์ตเท่ากันความละเอียดเท่ากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่จัดสเปคอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนิดหน่อย เพราะว่าของตอนนี้มันหมดเร็วมาก สำหรับตัวจอ Samsung ตัวนี้นะ แต่เพื่อนๆจัดอาจจะได้เป็น เอ โอ ซี หรือ Samsung หรือ เอ็ม เอส ไอ ก็จะได้สเปคเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เหมือนกัน Full เอช ดี เหมือนกัน แล้วก็เป็น ไอ พี เอส เช่นเดียวกันนะครับ แต่ที่มีเกมได้ Samsung มาตอนนี้นั่นก็คืออของของในตลาดตอนนี้มันมีจำกัดมากๆเลย แล้วสเปคเจ้าของชุดนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยที่มีเกมจัดสเปคแบบนี้ให้นะครับ ซึ่งมาตรฐานเลยแน่นอนเลยว่าเราจะจัดให้เต็มที่เหมือนกัน อาจจะขยับจอหน่อยนะ เพราะว่ามูฟให้เพื่อนๆได้ดู ตัวเครื่องว่าเราเล่นจากสเปคนี้จริงๆนะ ไม่ได้เอาชุดอื่นมาเล่น ไม่ได้เอาชุด สามหมื่น มาเล่น ไม่ได้เอาชุด สองหมื่น มาเล่นนะครับ ตั้งเลยอุ้ยสี่พันเลยเหรอซื้อปืนสบายเลยครับ เล่นสไนดูซิว่ามันจะลื่นไหม ถ้าเล่นสไนแล้ว ปุ่มกดได้ง่ายๆเนี่ย ต่อยแล้วทำไมล่ะ ต่อยแล้วทำไมฮัลโหล มาเราดูสไนสิ อุ้ยใช้ได้ใช้ได้ไปไหนล่ะมาเบียดทำไมล่ะ อ๋อเขาให้ของแล้วเหรอ มา เรามาดูซิว่านี่ไง เฮ้ยจึ๊บ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มขอปุ่มค้างปุ่มค้าง ตายไปแล้ว ตุ้มโอ้โหไอวอลพอดีเลย ข้างบนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไนว่ะ อันนี้แอดมินเกมจะเล่นออกแนวคล้ายๆกับพับนะ พับจี เพราะว่า เราจะซูม มันซูมแล้วมันยิงง่ายนะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าฟรีไฟซูมแล้วมันจะโอ้ชนะครับ หรือว่าต้องเล่นแนวบวก บวกดีกว่า สามเท่าแล้ว เหลืออีกแมตช์เดียว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพื่อนๆ อาจจะลงคลิป สามสี่ วันลงคลิปอะไรประมาณนี้ เพราะช่วงนี้งานยุ่งมากๆ แอดมินเกมกับแอดมินเบียร์ก็มีงานทำ อาจจะยุ่งๆหน่อยนะ บางชุดก็รีบทำการจัดส่ง ประกอบเสร็จเช็คเสร็จ อุปกรณ์สมบูรณ์ปุ๊บจัดส่งเลย อาจจะมีการประกอบเครื่องเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ เก็บดีครับ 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 อย่าบัง นี่ โห อย่างแม่น อย่างแม่น ตายดีครับ อือหือ อือหือ มา เก็บให้ตายไปเลยครับ เดี๋ยวมันมาช่วย ระเบิด เก็บไปหนึ่งครับ โอ้โห อย่างโหด หรือว่าเป็นเพราะว่าเครื่องที่มันมีความ smooth มากขึ้น ไอ้มีเกมอะไรรู้สึกว่าเล่นดีขึ้น นะ มันจะยิงง่ายด้วยนะ ยิงง่าย ยิงง่าย ยิงง่ายขึ้น ยิงง่ายขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลย อ้าว ไปไหนละ นี่ไง ยิงให้ระเบิดไปเลย โอ้ย ชนะครับผม สเปคดีมีชัยไปมากกว่าครึ่งนะเพื่อนๆ ไอ้มีเกมขอบอกเลยว่าถ้าคอมลื่นเนี่ย เล่นดีมากเลย เออ อี พี นี้ขอ ขอพูดในส่วนที่อวยนิดๆละกัน แต่ว่าข้อ ข้อ อ่า ข้อพิจารณาของชุดนี้นะครับ นะ ข้อพิจารณาเราก็ต้องมีพูดแต่ข้อดีไปแล้ว เราก็พูดพูดถึงข้อพิจารณาในการที่เพื่อนๆที่อยากจะจัดชุดนี้นะ ก็คือตัวนี้ อ่า ตัว ในส่วนไหนดี ไม่ ไม่มีนะ เพราะมันอัพได้หมด แรมก็อัพได้ การ์ดจอก็อัพได้อีก ซี พี ยู ก็อัพได้อีก เออ ก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อาจจะมีแค่นิดหน่อยนะ คือตัวเคสนะ ตัวเคส ตัวนี้เป็นไฟแบบ อาร์ จี บี Auto โดยที่มันจะเป็นสีนี้ตลอดเลยนะครับ มันจะเป็นสีนี้ตลอดเลย เออ ซึ่งบางคนเนี่ยไม่ชอบในการแบบให้มันวิบวับวิบวับอะ แต่ถ้าเป็นสีแบบ standard วิ่งยาวๆแบบนี้ก็ถือว่าดูสบายตาดีไม่รกหูรกตานะ แต่ถ้าคนที่อยาก จะได้แบบไฟปรับเปลี่ยนเคสได้ เปลี่ยนสีแดงสีเขียวสีอะไรเงี้ย สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะ ซึ่งเคสตัวนี้จะเป็นแบบ standard มานะครับ เป็น อาร์ จี บี แบบ standard เลย โดยที่ ไม่สามารถเปลี่ยนไฟได้นะ อันนี้ก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเคสพวกนี้ accessory พวกนี้เพื่อนๆสามารถไปซื้อเปลี่ยนได้หรือเพิ่มได้นะไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยมีปัญหา แต่เรื่องสเปคเนี่ยขอบอกเลยว่าจัดมาให้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ ด้วยของแถมด้วยแล้วก็อุปกรณ์ที่จัดให้รวมถึงการลงโปรแกรมลงเกมอะไรต่างๆ ก็ทำการลงให้ครบเรียบร้อยเลยนะ เพื่อนๆเอาไปถึงก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลย ยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งได้โอนเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วจะแจ้งให้ลูกค้าทราบ แล้วก็ทำการโอนที่เหลือนะ พอโอนที่เหลือเสร็จปุ๊บทางร้านจะทำการจัดส่งให้ โดยที่เราจะมีขนส่งประจำนะครับ มีขนส่งประจำมารับที่ร้านจากนั้นก็ทำการจัดส่ง เมื่อส่งเสร็จแล้วก็จะแจ้งเลขพัสดุให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยจะทำการ แพ็กเกจอย่างหนามาก แอดมินเบียร์กับแอดมินเกมจะทำการแพ็กเกจสินค้าหนามาก ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกเคสหรือด้านในเคสเราใส่กันกระแทกให้ทั้งหมดนะ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องอ่า ยังไงอ่ะไม่ต้องกังวลในการจัดส่งเลย ขอบอกเลยว่าถ้าอุปกรณ์มี การชำรุดเสียหายทางร้านรับผิดชอบให้ทุกบาททุกสตางค์ไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับอาจจะมีค่าจัดส่งเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแต่อุปกรณ์ในเครื่องเราสามารถที่จะเปลี่ยนให้ฟรีทุกอันถ้ามีปัญหาในการจัดส่งขอบอกเลยว่าเคลมสินค้าแล้วก็ดูแลสินค้าให้ลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับ ไม่งั้นเราจะทำการแพ็กเกจให้หนามากๆนะอาจจะแกะยากหน่อยเห็นมีลูกค้าหลายๆคนรีวิวว่าโหแพ็กเกจมาดีมากเลยครับ แกะยากนิดนึง <laughs> น่าต้องขออภัยด้วยเพราะเราเป็นห่วงลูกค้ามากๆเราจะทำการแพ็กเกจให้หนาแน่นนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับ iGame PCcom กันด้วยนะครับเดี๋ยวขอกดไลค์กันเยอะๆนะแล้วก็ขอกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำการไล่สเปคหรือจัดสเปคคอมแบบไหนก็กดติดตามกันไว้วันนี้แอดมินเกมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า